ปีนี้เป็นปีที่น้องมดรู้สึกว่าได้กินทุเรียนเยอะที่สุดเลยนะคะคุณหลังซื้อมากินตลอดเลยนะคะ
เพราะ
ช่วงนี้ก็จะได้กินทุเรียนสวนผึ้งบ่อยมากๆรสชาติก็อร่อยด้วยนะคะน้องมดชอบมากๆเลยรสชาติก็คือหวานมันกรอบนอกนุ่มในนะคะกำลังกินเลยปอกไป2ลูกนะคะ
และ ค่ะ วันนี้
ก็แบ่งน้องๆในคาเฟ่ด้วยน้องๆคือลุยงานกันหนักมากค่ะเพิ่งจะได้พักนะคะ
ด้วยค่ะ
ส่วนน้องมดน้องเนยน้องเบียร์นะคะ ก็จะไปเก็บดอกไม้ที่ลำธารค่ะบรรยากาศที่ลำธารก็เย็นสบายเลยค่ะดอกไม้มีแต่งามๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเรียกว่าดอกกระดุมทองดอกไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะออร์แกนิกสุดๆเลยค่ะช่วงนี้ที่ลำธารนะคะ
เป็น ค่ะ ค่ะ
หน่อไม้ก็ออกเยอะด้วยค่ะ เดี๋ยวน้องมดว่างๆจะพาพี่ๆนะคะ มาเก็บหน่อไม้กันอีก ฝนตกลงมานะคะ
ค่ะ
น้ำที่ลำธารก็จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่มีฝนนะคะ
แต่
น้ำก็คือใสค่ะ มองเห็นปลาเลยนะดอกไม้เรียบร้อยนะคะ
เก็บค่ะ
ก็เดินกลับร้านกันเลยค่ะ ในแต่ละวันนะคะน้องมดก็ทำกิจกรรมเยอะมากๆ
ค่ะ
วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าอยู่ที่ร้านคาเฟ่นะคะ ตกดึกมาก็ไลฟ์สด ลงไลฟ์เสร็จนะคะน้องมดก็จะกลับไปอาบน้ำค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนจะอาบน้ำนะคะน้องมดก็มีวิธีการดูแลหน้านี่เลยเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าด้วย
ค่ะ
Cleansing Beyond ตัวนี้เลยเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางออกหมดจดเลยค่ะ Cleansing ตัวนี้ไม่แสบตาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แถมเช็ดเสร็จนะคะ หน้าชุ่มชื้นสะอาดหมดจดผิวเรียบเนียนหน้าขาวกระจ่างใสด้วยชอบมากๆหมดที่ไลฟ์สั่งตุนตลอดเลยนะคะ
หน้า น้องมวยค่ะ